ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมารีวิวกิจกรรม เพชรม่วงนะครับพร้อมในคลิปนี้มีการแจกเพชรหรือว่าบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ขอเพชรมาและอยากได้เพชรมานานนะครับเนาะพี่ขอเพชรหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมานะครับแจกในส่วนของเพชรแล้วก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็คือพี่จะรีวิวกิจกรรมเพชรม่วงที่1ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะครับทุกคนมาอย่าลืมละกันนะครับเพชรอยู่ในคลิปนะครับดูให้จบด้วยละกันนะครับขึ้นตรงไหนอะไรไงเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับพี่จะไม่บอกตอนนี้นะครับทุกคนก็ฝากติดตามนะครับแต่ก่อนที่จะแจกเพชรพี่ขอรีวิวในส่วนของกิจกรรมเพชรม่วงก่อนละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเพชรม่วงตัวล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของโทเค็นนะครับที่แบบว่ามีให้เราได้เก็บด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่า โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะเป็นชุดออกแนวนักเรียนนะครับแล้วก็มีทางด้านของ skin ปืนลูกซองตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนที่แบบว่า reload 2เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็ skin ปืนอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ skin ปืนอื่นนะครับทุกคนว่าจะเป็นทางด้านของ Ice Wall ก็มีนะครับเนาะแล้วก็ของที่เราสามารถแลกได้ก็มีเยอะมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีคาตานะมี skin ระเบิดมีกล่องปืนด้วยอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอยู่ในกิจกรรมตัวนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังนะครับทุกคนก็คือยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังจะมีทางด้านของตัวละครทุกตัวที่แบบว่า มาวางให้เราซื้อแล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกตัวที่แบบว่าเราสามารถซื้อได้ทุกตัวจริงๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทรงผมก็มีหน้าตาก็มีนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็ถือว่ามีให้เราแลกเยอะมากๆนะครับเนาะถามว่าเพชรม่วงเราสามารถหาได้เยอะไหมนะครับทุกคนก็คือเพชรม่วงนะครับเนาะอาจจะหาได้นะครับจนกว่าจบกิจกรรมนะครับก็ได้ประมาณ 1,000 เพชรม่วงนะครับเนาะถ้าแลกได้จริงๆก็คือประมาณ 2 หรือ 3 ชิ้นเท่านั้นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเราไม่สามารถแลกได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นกิจกรรมตัวนี้แล้วทุกคนจะแลกทั้งหมดนะครับไม่ใช่นะครับก็คือเพชรม่วงมันก็มีกำหนดของมันด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสกินรถก็มีนะครับสำหรับสกินรถ จิ๊บนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับท่าทางก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับทุกคนพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับและกิจกรรมตัวนี้จะเข้าไทยด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะหรือว่าอาจจะมีการแบบว่า เปลี่ยนไอเทมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าดูคลิปนี้แล้วนะครับเวลาอัปเดตเข้าไทยไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนขอแค่มีของฟรีนะครับทุกคนก็คือพี่ก็ดีใจแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นชุดทั้งหมดนะครับที่สามารถแลกได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่ากิจกรรมโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีอีกนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นรูปหลุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ชุดต่างๆที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับมีชุดไดโนเสาร์ด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าสวยและน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ชุดอมวยตัวใหม่นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหลุดเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไอซ์วอลตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ skin หมูนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันโคตรจะกวนเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะแบบว่าน่ารักเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดผู้หญิงซะมากกว่านะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมีแผนอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับมี skin เคียว skin ice wall แล้วก็ skin รถเฟอร์รารี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและมาถึงจนได้นะครับเนาะตอนที่แบบว่า พี่จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ใน2เพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือคลิปนี้จะมีการแจกบัตร Garena ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ละกันนะครับเนาะสำหรับบัตร Garena นะครับเนาะพี่จะให้ทุกคนไปลุ้นเอาดีกว่านะครับเนาะว่ามูลค่าเพชรมันเท่าไหร่นะครับแต่พี่ใบ้ให้ละกันนะครับก็คือไม่ต่ำกว่า 1,000 เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรม หรือว่าอยากได้ในส่วนของบัตร Garena เพชรฟรีๆประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยละกันนะครับใครเร็วใครได้ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่นะครับมาแจกแค่1รางวัลเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คือดูคลิปพี่น้อยลงจริงๆนะครับเนาะถ้าจะให้แจกเยอะก็ไม่ไหวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากให้พี่แจกเยอะก็ดูคลิปแล้วกันนะครับถ้าอยากให้พี่แจกเยอะนะครับทุกคนก็ดูคลิปแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะดูคลิปให้เยอะๆนะครับเนาะแล้วพี่จะมาแจกให้แบบเยอะๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะลากันไปนะครับเนาะถ้าคนไหนสนใจกิจกรรมเพชรม่วงอดใจรอนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมเริ่มทยอยเข้าทุกเซิร์ฟแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับไม่ต้องตกใจว่าเซิร์ฟนอกได้เข้าแต่เซิร์ฟไทยไม่ได้เข้านะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยก็เข้าเหมือนกันนะครับเนาะและทุกคนจะได้เล่นด้วยนะครับทุกคนก็เตรียมเพชรไว้9เพชรเลยนะครับเพราะว่าทุกไอเทมนะครับเนาะก็คือมันได้ใช้เพชรประมาณ9เพชรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย